มาแจกเลย
หนู มีคนแปลกหน้าเข้ามาบ้างไหม
ไม่มีจ้ะ
อ้าวคุณพึ่ง เอ๊ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
คือ คุณพึ่งเป็นห่วงเรื่องเพชรนะคะ
แต่ผมว่า
ให้ฉันอยู่ที่นี่เถอะนะคะ ฉันรับรองว่าจะไม่ทำตัวให้เกะกะการทำงานของตำรวจหรอกค่ะ
มี Skyraider ตัวปลอมด้วยเหรอ
นึกแล้วว่าแกต้องโผล่มา
วางสมุดรายชื่อร้านค้าลงดีกว่ามั้ง คุณ Skyraider ตัวปลอม
คุณรู้ว่าผมคือ Skyraider ตัวปลอม แสดงว่า คุณคือตัวจริง
ถ้ามันมาจริงอ่ะ ป่านนี้มันน่าจะโผล่หัวมาแล้ว แต่นี่มันเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่น่าเชื่อพวกคุณเลย เสียเวลาเปล่า
มันเงียบจริงๆนะครับ จนผมรู้สึกว่ามันผิดปกติ
ฉันก็คิดแบบเดียวกับผู้กองค่ะ
ได้แล้วไง Skyraider เดี๋ยววุฒ
ทำไม Skyraider มีสองคนอะ แค่สองก็งงแล้ว ดันเพิ่มมาอีกสอง
สารวัตรนั่นใช่ไอ้ Skyraider หรือเปล่าครับเนี่ย
ตามมันไป
เดี๋ยวสิคะ Skyraider
Skyraider มีตั้งหลายคน คุณแน่ใจได้ยังไงว่าผมคือตัวจริง
รู้ได้ยังไงไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ ฉันรู้ก็แล้วกัน
ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรผมขอตัว
โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บอะ
เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
กลิ่นน้ำหอมเหมือนคุณกฤษจริงๆด้วย ผู้กองไปอะไรหรือเปล่าคะ
นิดหน่อยครับ ตามไปเร็ว
เฮียมังกร โดนผู้กองนั่นเล่นงานซะอ่วมเลยนะพี่ แบบเนี้ยงานของเราก็ง่ายขึ้นสิพี่
งานเนี่ยแกคอยระวังให้ฉันก็พอ ที่เหลือฉันจัดการเอง
เอ้า ทำไมล่ะพี่
เพราะฉันจะซ้อนแผน ทำให้ไอ้มังกรเข้าใจว่าคนที่เล่นงานมัน คือ Skyraider
เคนฉันมารับ เร็ว
รีบตามมันไปค่ะผู้กอง
ช่างมันหมวด หมวดเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นอะไรมากค่ะ
เลือดออกเยอะขนาดนี้จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงคะ
ที่รถผมมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ผมจะไปทำแผลให้
แกเป็นใครวะ ไปเร็ว ไปลงตามไป แต่ถ้าเราจับ Skyraider ได้ มันไม่ใช่ Skyraider หรอก